เขามามาหายหายไม่ชัดเจนกับเราสักทีนะคะ จะทำยังไงดี ให้เขากลับมาสนใจอยากคุยกับเราเหมือนเดิม หลายคนนะคะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่อยากเสียเขาไปเลย มาฟังแนวทางกันค่ะว่าเราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยกลับมามี passion กับเราเหมือนเดิม สนใจใส่ใจอยากคุยกับเราเหมือนเดิม และหนึ่งสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าความรักดีๆเนี่ยไม่ใช่เป็นการให้ใครสักคนมาเติมเต็มให้กับเรา แต่เป็นการที่คนสองคนที่มีหัวใจที่พร้อมสมบูรณ์ พร้อมที่จะจูงมือกันไปด้วยกันและมอบความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกัน มาฟังกันเลยค่ะแนวทางที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบนี้ได้คืออะไร สวัสดีค่ะ ก็เพราะว่าการที่เราจะตัดใจจากใครสักคนเนี่ยมันยากนะคะ แล้วเราก็ให้ใจเขาไปแล้วด้วย ไม่อยากจะเสียเขาไป เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ ทำอย่างไรให้เขากลับมาสนใจใส่ใจเราเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะวิเคราะห์ก่อนนะ วิเคราะห์ก่อนว่าเขาเนี่ยมีดีพอที่เราจะอยากได้เขากลับมาไหม ที่จะเอาเขามาเป็นคู่ชีวิตของเราไหม ก่อนอื่นคุณจำเป็นที่จะต้องเขียนข้อดีข้อเสียของเขาก่อนนะ ว่าเวลาเรามีเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันมีข้อดีอะไร แล้วข้อเสียมันมีอะไรนะคะ เอามาชั่งน้ำหนักชั่งตาชั่งก่อนค่ะ ว่าข้อดีข้อเสียอันไหนมากกว่ากัน ถ้าคุณบอกว่ามีเขาเข้ามาในชีวิตแล้วมันดีกว่าเสียนะคะ นั่นคือเขาเข้ามาเติมเต็มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับคุณได้ คุณก็ต้องมาดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังลงทุนอยู่นะคะ ลงทุนกับการที่จะทำให้เขากลับมา เพราะมันต้องใช้พลังนะ ต้องใช้พลังแล้วก็แรงใจด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรเพื่อใครสักคน เขาคนนั้นจะต้องมีดีอะไรสักอย่างนะ แล้วทำให้เราเนี่ยอยากได้เขากลับมา ถ้าเอาเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมากกว่าความทุกข์ตอนนี้คุณจำเป็นต้องถามตัวเองนะคะ ถามหัวใจตัวเองค่ะว่าเอาเขากลับมาทำไมนะ คุณเอาเขากลับมาเพราะว่าคุณเหงาคุณไม่มีใครหรือเปล่านะ เพราะไม่มีใครจะเอาคุณหรือเปล่านะไอ้ข้อนี้นะต้องสังเกตนะคะ เพราะว่าบางคนปิดประตูหัวใจเอาไว้ไม่ยอมที่จะเปิดหัวใจยอมรับใครเลยนะคะ คุณก็เลยเหงานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณรักเดียวใจเดียวคุยกับเขาคนเดียวนะคะ ไม่มีตัวเลือกอื่นเลย มันทำให้คุณเหงานะคะ เพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าที่อยากได้เขากลับมา หรือเพราะคุณหวง เพราะคุณเห็นว่าอุ้ยมีสาวๆมากหน้าหลายตาเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เขานะคะ เขาจะต้องไปมีคนอื่นแน่ๆเลย เราหวงเขานะคะ หรือคุณอยากเอาชนะเขาไม่ฉันจะต้องเอาชนะเขาให้ได้นะคะ สังเกตนะคะ ให้วิเคราะห์ตรงนี้ค่ะว่าเอาเขากลับมาทำไมนะ เพราะอะไร ทีนี้นะคะ ถ้าคุณวิเคราะห์แล้วว่ามีเขาเข้ามาในชีวิตแล้วมันมีข้อดีสำหรับชีวิตคุณมากๆเลยคนนี้มีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะ ยังไงเราก็จะเอา งั้นเรามาลองกันสักตั้งหนึ่งนะคะ ข้อแรกเลยสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำเลยก็คือการที่คุณอย่าหมกมุ่นนะ อย่าหมกมุ่นกับเรื่องของเขามากเกินไปนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยมาหายหายไม่สนใจคุณนะคะ การที่คุณจะเรียกใครกลับมานะ คนที่เขาเนี่ยเริ่มที่จะเบื่อเราแล้ว การที่เราจะเรียกเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณอย่าไปหมกมุ่นเรื่องของเขามากเกินไปนะคะ ในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำข้อแรกเลยคือ อย่าเอาเวลาไปจดจ่ออยู่กับเขานะคะ เอาเวลาไปสนใจอย่างอื่นบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ไปส่องเฟซดูซิใครมากดไลค์ไปเที่ยวดูคอมเมนต์อะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกฟุ้งซ่านจิตตกนะคะ รู้สึกคิดมากไปนะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาดว่าให้เพื่อนสาวของตัวเองเนี่ยปลอมตัวไปคุยกับเขานะคะ เอ๊ะทำไมกับฉันน่ะเขาไม่โต้ตอบไม่พูดคุยเลยนะ บอกว่ายุ่งงานตลอดเลย แต่ทำไมเวลาเพื่อนฉันน่ะ ส่งข้อความไปทำไมเขาคุยดีล่ะทำไมเขามีเวลาล่ะ เห็นไหมคุณก็จิตตกอีกคิดเยอะอีกนะคะ อย่าไปทดลองทดสอบอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ดีค่ะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งฟุ้งซ่านแล้วฟุ้งซ่านแล้วมันไม่มีข้อดีอะไรเลยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเนี่ยยังคุยกับคนอื่นอยู่ยังทำไมคะสู้เอาเวลามาพัฒนาตัวเราเองดีกว่าใช่ไหมนะรู้ทั้งรู้แล้วว่าโอเคการที่เขาเนี่ยมาหายหายเขาเริ่มที่จะเบื่อในตัวเราแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือการที่หันกลับมาดูข้อบกพร่องของเราแน่นอนเลยนะคะว่าขั้นตอนนี้คุณห้ามเด็ดขาดค่ะ ห้ามโพสต์ status บน Facebook ของเรานะว่าเราเหงาเราเศร้าเว้าวอนอ้อนวอนให้เขากลับมานะคะ ซึ่งถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่มีวันได้ผู้ชายคนนี้กลับมาเลยนะคะ หยุดตาม หยุดเพ้อหรือส่งข้อความตามไปจิกเขาขอร้องให้เขากลับมานะห้ามเด็ดขาดค่ะ ซึ่งวิธีนี้มันจะไม่ได้ผลเลยนะคะ แถมจะทำให้คุณเนี่ยได้ผู้ชายนิสัยเสียกลับมาคนหนึ่งด้วย เพราะเขาเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยมีอำนาจเหนือคุณทำยังไงก็ได้คุณก็จะทนเขานะคะ เขาจะไปมีคนอื่นคุณก็ยังทนเขาอยู่ ช่วงนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องปล่อยให้เขาไปมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาเองค่ะ ให้เขาเนี่ยมีเวลาทบทวนใจ นะคะทบทวนใจของกันและกันตัวคุณเองคุณก็ต้องทบทวนตัวเขาเองเขาก็ต้องทบทวนด้วยแล้ววิเคราะห์ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราทำตัวน่ารักหรือเปล่าเราทำตัวแย่ๆหรือเปล่ามาข้อที่2กันเลยค่ะข้อที่2นะคะคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองนะเรื่องนี้สำคัญนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะจีบกันเป็นแฟนกันแล้วหรือมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วก็ตามนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองทุกๆด้านสม่ำเสมอตลอดเวลาในชีวิตของคุณเลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสวยความงามนะการดูดีดูสะอาดดูแพงนะคะเรื่องความดูแพงเนี่ยใครสนใจดูแพงโดยที่ไม่ต้องใช้ของแพงเนี่ยถ้าคุณต้องการนะคอมเมนต์มานะถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆเดี๋ยวพี่ทอจะทำให้นะจะทำคลิปให้ว่าทำยังไงให้ดูแพงนะแต่งตัวยังไงให้ดูแพงวางตัวยังไงให้ดูแพงนะคะนะแล้วอีกด้านหนึ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาเลยก็คือความสามารถในทุกๆด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษานะคะภาษาของคุณนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาให้คล่องเลยนะคะคุยกันจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะลองคิดดูลองจินตนาการดูนะคุณหายไปสักพักหนึ่งกลับมาเอ้าคุณสามารถพูดปลอเลยนะคะสื่อสารกับเขาได้นะคะคุยกันได้มากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเขาจะทึ่งนะคะเขาจะทึ่งนะคะการที่คุณหายไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วคุณไปปรับปรุงพัฒนาตัวคุณเองให้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือพัฒนาทางด้านหน้าที่การงานนะคะเมื่อก่อนอาจจะตกงานอยู่ตอนนี้นะคะมีงานทำนะคะมีหน้าที่การงานที่ดีไม่ได้สนใจโฟกัสเขามากมายทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะเขาก็จะเห็นตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นคือคนที่มันมีใจให้กันแล้วนะคะเคยมีใจให้กันแล้วเคยผูกพันกันมาแล้วเนี่ยมันดึงกลับมาถ้าจะดึงนะมันดึงไม่ยากนะคะถ้าเขามีใจนะคะมีความผูกพันมีความรู้สึกดีๆกันมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะคือพอเขากลับมาปุ๊บอ่ะเขาเห็นนะผู้หญิงคนนี้มันมีกลิ่นนะมีกลิ่นมีอะไรน่าค้นหามากยิ่งขึ้นนะคะนะการที่เราจะต้องพัฒนาทางด้านอารมณ์ก็สำคัญค่ะนะคะทางด้านอารมณ์เนี่ยเมื่อก่อนนะคุณอาจจะเป็นคนขี้งอนขี้โวยวายหรือชอบที่จะระแวงเขาไปคอยตามเช็คตามจิกเขาแบบนี้นะคะตรงนี้ค่ะถ้าคุณพัฒนาอารมณ์ของตัวเองได้แล้วมันดีขึ้นนะคะความตัดตรงนี้ออกไปได้นะคะคุณจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะพอน่ารักมากยิ่งขึ้นเป็นยังไงคะคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นตรงนี้ค่ะการพัฒนาตัวเองของคุณเนี่ยมันจะได้ผลเลยนะคะมันจะได้ผลเพราะว่า ได้ผลกับใครคะผลกับตัวเราเองค่ะนะคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะเพราะว่าการลงทุนครั้งเนี่ยพอพัฒนาแล้วโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถมีความสุขได้ตัวเองนะคะเราก็ไม่ได้หวังที่จะไปพึ่งพาให้เขาเนี่ยมาทำให้เรามีความสุขแล้วนะคะเผลอๆวันข้างหน้าคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขาเลยก็ได้นะคะแล้วข้อที่3นะคะผู้หญิงเราค่ะเมื่อคุณพัฒนาตัวเองให้สวยให้หุ่น firm ดู firm ดูมั่นใจแล้วยิ้มอย่างสดใสได้แล้วนะคะไอ้วันที่เราอะเสียเขาไปเนี่ยแน่นอนมันทำใจไม่ได้หรอกแต่อย่าไปโพสต์เรื่องราวแย่ๆแค่นั้นเองนะคะนะก็ทำตัวเงียบๆไปสักพักหนึ่งนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยรักษาแผลใจได้แล้วนะยิ้มอย่างสดใสได้แล้วนะคะโพสต์เลยค่ะโพสต์ความสุขลงโซเชียลไปเลยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องโพสต์ได้นะคะโพสต์ความสุขนะคะโพสต์รูปสวยๆนะคะไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณค่ะที่ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะย้ำนะคะเป็นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะคะออกไปเที่ยวบ้างนะกับเพื่อนไปเลยนะคะเพื่อนชวนก็ไปเลยนะคะแต่งตัวสวยๆถ่ายรูปสวยๆ background ดีๆนะคะนะพอเขาเรียกอะไรพอมีชีวิตที่ดีขึ้นไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะคะไปเที่ยวเสร็จแล้วยังไงคะถ้าใครไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะโพสต์ค่ะรูปตัวเองอยู่ในฟิตเนสก็ได้นะคะออกกำลังกายโชว์หุ่นสวยๆขาสวยๆนะคะเอวสวยๆหน้าท้องสวยๆแบบนี้นะคะคุณก็จะดูรู้สึกว่ามีอะไรอะไรแล้วนะเรื่องนี้มันต้องใช้เวลานะคะถ้าคุณอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอเวลาที่ใช่นะคะเขาจะกลับมาหาคุณค่ะแล้วถ้าเขากลับมาหาคุณนะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการพูดคุยแบบสบายๆค่ะอย่าไปพึ่งต่อว่าเขานะว่าคุณหายไปไหนมาทำไมคุณทิ้งฉันไปทำไมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นห้ามต่อว่าเขาเด็ดขาดค่ะเพราะเขาจะรู้สึกอึดอัดช่วงนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องเป็นที่เย็นๆให้เขารู้สึกดีก่อนนะคะนะให้เขาติดเหยื่อเราก่อนนะคะคนเราเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายหรอกนะคะใครที่คุยด้วยแล้วสบายใจเขาก็อยากคุยด้วยอีกนะคะเป็นที่เย็นๆกับเขาก่อนอย่าเพิ่งไปงี่เง่ากับเขานะข้อที่4ค่ะบางคนบอกว่า ถ้าเขาไม่ติดต่อมาเลยล่ะคะเกิน1เดือนแล้วค่ะเขาไม่ติดต่อมาเลยค่ะจะติดต่อไปหาเขาเองได้หรือเปล่าคะ ติดต่อได้ค่ะนะคะถ้าคุณรอแล้วนะคะ1เดือนผ่านไปแล้ว2เดือนก็แล้วเขาไม่ติดต่อกลับมาสักทีล่ะคะ เราเป็นฝ่ายติดต่อไปได้ค่ะนะติดต่อไปได้แต่นะคะอย่าส่งข้อความกระหน่ำไปแบบทีๆซ้อนๆกันนะคะไม่เอานะคะไม่ดีเลยเราเช็คก่อนค่ะส่งไป1ครั้งเขาตอบกลับมาไหมนะคะระยะเวลาในการตอบเนี่ยเร็วไหมนะถ้าส่งปุ๊บเอารีบตอบกลับมาปั๊บปลาติดเหยื่อนะอันนี้ปลาติดเหยื่อได้ผลแล้วนะคะเพราะเขาก็รอเราเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะผู้ชายบางคนเขาก็มีทิฐิเหมือนกันนะคะแล้วถ้าบางคนติดงานล่ะถ้าบางคนติดงานนะคะพี่ทอให้นะคะประมาณ1วัน2วันพอนะแม็กซิมัม2วัน1วัน2วันพอแค่นี้นะคะนะคือ ยังไงอะคนเรากลับมาถึงบ้านมันก็ต้องเช็คโทรศัพท์ไหม เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเขายังเห็นเราอยู่ในสายตานะคะประมาณ1วันเขาก็จะต้องตอบกลับเรามาแล้วนะคะให้สังเกตสัญญาณตรงนี้ที่เขาส่งมาให้เรานะคะว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณแค่ไหนนะแค่ไหนเพราะว่าถ้าเขาไม่ตอบข้อความของคุณหรือเขาตอบกลับมาแล้วก็คำตอบคำพูดของเขาเนี่ยมันเย็นชาซะเหลือเกินคือถามคำตอบคำนะอันนี้อาจจะต้องวิเคราะห์นะว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมของคุณที่จะเข้าไปตอนนี้ถอยกลับมาก่อนค่ะถอยกลับมาตั้งหลักก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเขาเนี่ยกระตือรือร้นนะคะตื่นเต้นดีใจที่ได้รับข้อความของคุณนะคะที่คุณติดต่อไปหาเขาก่อนเนี่ยเขาบอกโอ้ยดีใจมากเลยกับการที่คุณเนี่ยติดต่อหาเขามานะคะนั่นคือว่าคุณมีความหวังนะคุณมีความหวังเพราะอย่าลืมว่าเมื่อคุณทำครั้งแรกครั้งนี้ได้ดีแล้วนะคะครั้งต่อไปนะสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องคุยยังไงไม่ให้น่าเบื่อเหมือนเดิมนะคะคุณจะต้องเรียกเรตติ้งกลับมาแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมออย่างที่บอกนะคะภาษาการโต้ตอบการพูดคุยอย่าให้มันน่าเบื่อหน่ายนะคะอะไรที่มันเป็นจุดด้อยของเราก็ตัดมันออกไปค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะเมื่อเราได้เขาเนี่ยกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งแล้วขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เราจะเปิดอกพูดคุยกันนะคะเปิดใจที่จะคุยกันนั่นหมายความว่าคุณต้องแน่ใจแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็เช็คได้จากข้อ4ที่เมื่อกี้บอกไปนะคะคือเช็คความรู้สึกของเขาก่อนถ้าเขาว่าบอกว่าผมดีใจนะที่คุณติดต่อกลับมานะคะตอนนี้นะคะมันก็ถึงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยจะต้องพูดความในใจกันค่ะว่า รู้สึกยังไงนะคิดยังไงระยะเวลาที่ห่างกันเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยคิดได้คือการที่เราจะพูดว่าเราเนี่ยได้ถามใจตัวเองแล้วนะว่าการที่เราห่างกันมันก็ทำให้ความคิดของเราโตขึ้นทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยรู้สึกยังไงสิ่งที่เป็นข้อห้ามก็คือห้ามโทษเขาเด็ดขาดค่ะว่ามันเป็นความผิดของเขามนุษย์เราทุกคนเลยค่ะเราไม่ชอบให้ใครมาว่าเราผิดนะคะเราไม่ยอมรับว่าตัวเราเองผิดนะเพราะฉะนั้นนะคะให้ยืดอกรับความผิดไว้ค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ใจร้อนฉันก็รู้นะว่าฉันไม่ควรที่จะพูดแบบนี้กับคุณนะคะหรือไปหาเรื่องคุณหรือไปเช็คโทรศัพท์ของคุณหรือไประแวงคุณอะไรแบบนี้นะคะตอนนี้ฉันก็รู้แล้วแหละว่าคนเราเนี่ยถ้าจะรักกันนะมันจะต้องไว้ใจเชื่อใจกันนะคะมั่นใจกันก็รู้ว่าถ้าคนเราเนี่ยถ้าใจจะไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ย รักยังไงก็ไม่อยู่กันอยู่ดีใช่ไหมทีนี้การที่คุณนะคะ พูดนะพูดแล้วก็แสดงความมั่นใจเชื่อใจให้กับเขาเนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับคุณอีกครั้งนะคะฉันน่ะมั่นใจนะกับสิ่งที่ฉันเจอกับคุณเนี่ยนะคะมันเป็นสิ่งดีๆทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันน่ะคุณทำให้ฉันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีหมดเลยและฉันก็มั่นใจนะคะและฉันก็มั่นใจในตัวคุณว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง พี่ท้อนะจะบอกนะเคล็ดลับคำพูดคำนี้นะคะสำคัญนะคะการที่เราจะให้ความมั่นใจกับใครเนี่ยเขาได้แบกหน้าที่ตรงนี้เอาไว้แล้วว่าเขาจะไม่ทำให้เราผิดหวังเราไม่ได้ขออะไรเขาเนี่ยเวลาเราพูดว่าเรามั่นใจเขานะคะเขาก็จะรู้สึกดีนะรู้สึกดีแล้วก็จะทำให้เราตามที่เราพูดนะคะพี่ท้อบอกเลยนะคะคุณอยากให้เขาเป็นแบบไหนคุณพูดออกมาคุณพูดออกมาแต่พูดในลักษณะแบบนี้ค่ะว่าฉันมั่นใจเชื่อใจในตัวคุณฉันมั่นใจว่าคุณจะไม่เอาเปรียบฉันฉันมั่นใจว่าคุณรักฉันฉันมั่นใจว่าคุณจะเลือกทำสิ่งดีๆให้กับฉันอันนี้คือคำพูดนะคะคำพูดดีๆที่คุณสมควรจะพูดในช่วงเวลานี้แล้วก็ตลอดทั้งชีวิตของคุณเลยนะคะมันจะทำให้ feedback กลับมาดีคุณลองเปลี่ยนคำพูดนะสร้างคำพูดแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดกับลูกการพูดกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนพูดกับเพื่อนๆนะคะหรือกับใครๆก็แล้วแต่นะคะคำพูดแบบนี้จะมีผลบวก มากๆเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่คุณจะพูดคำพวกนี้ออกไปได้คุณจำเป็นที่จะต้องตกผลึกความคิดของคุณตรงนี้จริงๆนะคะก่อนที่จะไปพูดกับเขานะเพราะคุณเนี่ยเข้าใจชีวิตแล้วจริงๆนะคะเพราะว่าการเลิกลาเนี่ย เพราะว่าการเลิกลากันไปเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งเลยจริงๆแล้วเป็นความผิดของเราทั้งคู่เลยจะผิดมากผิดน้อยแค่นั้นเองนะคะจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้เขาเนี่ยมีนิสัยแบบนั้นมีส่วนร่วมที่ให้เขาเนี่ยทำแบบนั้นกับเรานะคะคุณลองวิเคราะห์ดูนะคะทุกๆพฤติกรรมของผู้หญิงเราเนี่ยเรามีส่วนที่จะไปกระตุ้นให้ผู้ชายเนี่ยทำอะไรบางอย่างย้อนกลับมาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีปัญหาการผัวเมียมีปัญหาทะเลาะเลิกลากันเราก็มีส่วนนะคะนะอย่างเช่นเวลาบางคนบอกว่าแฟนเนี่ยจำวันเกิดเราไม่ได้นะคะน้อยใจ เลยพานหาเรื่องทะเลาะนะคะหาเรื่องทะเลาะกับเขานะคะน้อยใจนะคะ ถ้าคุณลองปรับนะคะลองปรับมาเป็นพูดกับเขาตรงๆนะคะอันนี้คือการปรับที่ตัวเราปรับพูดกับเขาตรงๆค่ะว่า เอ พรุ่งนี้วันเกิดของฉัน เธอพรุ่งนี้วันเกิดของฉันพรุ่งนี้เราไปกินข้าวข้างนอกบ้านกันนะ ฉันอยากได้อันนี้ฉันอยากได้อันนั้นบอกเขาไปตรงๆเลยค่ะนะคะบอกเขาไปตรงๆเลยค่ะว่าฉันเชื่อว่าคุณจะทำให้ฉันมีความสุขได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเปลี่ยนที่ความคิดของตัวเราเองตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตัดไฟอารมณ์โกรธของตัวเราเองตั้งแต่ต้นลมค่ะอย่าให้มันมีอารมณ์ขุ่นมัวเข้ามานะคะสิ่งที่พี่ทอต้องการที่จะสื่อให้เพื่อนๆฟังตอนนี้เลยนะคะว่าการที่เราหาจุดด้อยของตัวเราเองแล้วเราพยายามที่จะปรับปรุงข้อเสียของตัวเราเองเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะเพราะเราเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงที่น่ารักขึ้นจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะจะเป็นผู้หญิงที่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเราเองคุณมีความสุขจนถึงขั้นบางครั้งคุณอาจจะไม่ต้องการเขาคนนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็ได้เพราะนั่นหมายถึงว่าคุณเริ่มรู้แล้วค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเขาจะต้องเป็นคนที่คู่ควรกับเราเท่านั้นความรักที่ดีนะคะเราควรที่จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อนเราถึงจะสามารถที่จะไปรักคนอื่นได้อย่างถูกวิธีนะคะถ้าหวังเพียงให้ใครสักคนเนี่ยมาเติมเต็มรักให้กับเราเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของเรานั่นเท่ากับคุณเอาชีวิตของเราเนี่ยไปแขวนไว้กับชีวิตของเขาให้เขาจัดการชีวิตของเราหวังพึ่งเขาตลอดเลยนะคะทีนี้ พอคุณไปหวังเอาความหวังทุกสิ่งทุกอย่างเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปแขวนไว้กับเขาเขายังไงคะเขาก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะทิ้งคุณไปอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเพราะเขามีอำนาจเหนือคุณนั่นเองเนาะความรักดีๆเนี่ยเป็นการที่คนสองคนเราจะต้องช่วยกันเติมช่วยกันรดน้ำช่วยกันพรวนดินช่วยกันทำให้ความรักของคุณนั้นหนักแน่นเราก็ยั่งยืนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยรักกันนะเราจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นรักของคุณนะคะคลิปนี้พี่ท้อหวังว่าเพื่อนทุกคนที่ฟังอยู่ในที่นี้ตอนนี้นะคะคุณจะสามารถพัฒนาความคิดของตัวเองได้ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะการที่เราเข้ามาฟังสิ่งดีๆนะคะเป็นการที่เรามาเติมอาหารให้กับสมองของเราเติมอาหารให้กับจิตใจของเราทำให้ใจของเราสูงขึ้นทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นแค่นี้นะคะคุณก็จะเป็นคนที่รู้จักรักตัวเองมีความสุขแล้วคุณก็จะเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะพี่ทอก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะเจอความรักดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอมานะคะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ
บ๊ายบาย
ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไง ให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะบางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้างเอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะแต่ว่า5สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุ30กว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ